คำเตือนครับ คลิปนี้ไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ข่าวแรกนะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Proposal หนึ่งหนึ่งห้าสี่เก้า นะครับ แท็กเบิร์น หนึ่งจุดสอง จะกลับมาอีกครั้งหรือเปล่า แต่ก็ผลออกมาแล้วไม่รอดครับผม New Shiba Community นะครับในทวิตนะครับ ก็คุณลูเซียเป็นคนหาข่าวออกมาโพสต์กันอีกแล้วนะครับ แล้วต่อมาครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ Chat GPT นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น จี พี ที Portfolio นะ ก็ตัวนี้จะใช้เป็น เอ ไอ นะมาคำนวณและวิเคราะห์ในการลงทุนเนาะในตลาดหุ้นต่างๆนะครับ แล้วก็เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นว่าราคา Bitcoin จะพุ่งไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์พร้อมกระแสกับเหรียญมีมด้วยนะครับ เหรียญมีมมีผลนะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนอื่นเรามาอัปเดตตัว Crypto Bubble ดีกว่า ที่เขียวอย่างเห็นในชัดนะเขียวสดใสนะเขาจะมี ที อาร์ เอ็กซ์ หรือเหรียญทรอนนะครับ แล้วก็ พี แอล เอส นะ Pepe นะครับ เหรียญ Wu อ่ะอันนี้ไม่รู้จักนะครับ พอดีผมไม่รู้จักไอ้ตัวนี้ อ่า เหรียญ โอ พี อ่า ที่ดังๆก็มี ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ Neo เนี่ยก็ ซิล อ่า ขวัญใจหลายๆคนนะครับ ก็เขียวขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาเหรียญที่อันดับแรกเรามาดูชิบะอินุกันดีกว่านะครับ วันนี้ทั้งวันนะครับ บวกไปถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดต่ำสุดของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว แปดร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองครับ แล้วก็จุดสูงสุดของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว แปดร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองครับผม ตอนนี้ผมหา Luna Classic ไม่เจอทำยังไงวะนะ อยู่ไหนนี่ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง โอ้โห เล็กจิ๊บเป่งเลยนะครับ ก็วันนี้ติดลบไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Luna Classic ถึงแม้จุดต่ำสุดของเขาเมื่อเช้าอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดร้อยสี่สิบสี่ แต่จุดสูงสุดของเขาก็ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดร้อยห้าสิบสี่ นั่นเอง ขึ้นมาแค่ สิบ หน่วย โอเค เดี๋ยวเรามาดู Bitcoin Halving Countdown สองพันยี่สิบสี่ ดีกว่าครับ ตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปด วันกับอีก สิบ ชั่วโมงนะครับ เหลือบล็อกอีกทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสาม บล็อกนะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นนะครับ มาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกร้อยหกสิบ บาทต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ เรามาดูข่าวกันเลยดีกว่า ข่าวแรกนะครับ ผู้เชี่ยวชาญให้คำทำนายว่า Bitcoin จะพุ่งไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์พร้อมกับกระแสมีมคอยนั่นเองนะครับ ก็คุณชาเลตนะ เห็นรูปแบบการแผนภูมิว่าตอนนี้ Bitcoin ทำลักษณะ pump and run นะครับ มีเป้าหมายราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ คุณชานะครับ หรือว่าคุณเอ็ดเวิร์ดนะ ผมเรียกขออนุญาตเรียกคุณเอ็ดเวิร์ดนะครับ นักวิเคราะห์คริปโตนะ ผู้ก่อตั้งตัว Capital นะครับ Investment นะครับ ได้เฝ้าดูกราฟของตัว Bitcoin อย่างต่อเนื่องนะครับ และพบว่าตอนนี้มีแนวโน้มที่จะพุ่งไปสู่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็เขาได้คาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้อู้กาวหนักมากเลยนะครับ จะพุ่งถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์เลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นกาวก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ และอีกอย่างนะครับ กระแส DeFi กำลังกลับมาอีกครั้งนะครับ ถึงแม้ก่อนหน้านี้มันจะมีการล้มหายตายจากกันไปบ้างก็ตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกระแสมีมในตลาดคริปโตไปบ้างนะครับ ตอนนี้เขาก็บอกว่ากระแสมีมมาแรงเช่นกันครับ ถึงแม้แม้กระทั่งเหรียญ Pepe นะครับ เหรียญ Pepe เพิ่งเปิดตัวใหม่มาก็พุ่งแรงแซงทางโค้ง พวกพี่ๆเหรียญมีมทั้งหลายไปอย่างทะลุทะลวงเช่นกันครับเนี่ยครับ จากสังเกตภาพก็มีเจ้ากบอยู่นี่นะครับ <laughs> Pepe นะบอกว่า buy buy ซื้อซื้ออย่างเดียวพ่อซื้อ โอเคครับผม ถึงแม้ตลาดมีมจะบูมนะครับ ตลาด เอ็น เอฟ ที ก็เริ่มฟื้นตัวเข้ามานะครับ รวมถึงเกี่ยวกับโปรเจกต์คริปโต เอ ไอ ด้วยนะครับ ก็โปรเจกต์นี้ก็จะเป็นของของใครเอ่ย ไม่แน่ใจนะในเนี้ยนะ ในที่โชว์ในภาพนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นของเจ้าไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆครับ คุณเอ็ดเวิร์ดคิมครับ ตอนนี้ได้เอา เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่ามาช่วยเหลือในการประมวลผลหรือการนำมา burn เจ้าตัว Luna Classic นะครับ ให้พุ่ง to the moon หรือว่าให้เกิดการเผาที่เร็วมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทุกท่านนะครับ ว่าตอนนี้เทคโนโลยีต่างๆ เริ่มพัฒนาแบบก้าวกระโดดแล้วนะครับ ต่อมาเป็นข่าวเกี่ยวกับโปรเจกต์สุดล้ำนะครับ เมื่อกี้เราเกริ่นถึง เอ ไอ ไปแล้ว เปิดตัวโปรเจกต์สุดล้ำนะครับ ใช้ เอ ไอ ในการคำนวณและวิเคราะห์ในการลงทุนทั้งตลาดหุ้นและบริษัทต่างๆนะครับ ซึ่งพบว่านักลงทุนกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ ได้เข้าไปร่วมแจมแล้วกับตัว เอ ไอ จี พี ที Portfolio เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับถามว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่านักลงทุนมีการให้ความสนใจกับพวกแชทหรือว่า เอ ไอ ที่มาวิเคราะห์เกี่ยวกับทางด้านการตลาด เขาจะวิเคราะห์แม้กระทั่งนะครับ ข่าวเกี่ยวกับการลงทุนการตลาดการเงินต่างๆนะครับ ทุกวันทุกสัปดาห์นะครับ แล้วเขาก็จะคัดว่าบริษัทชั้นนำอ่ะณตอนนี้ หนึ่งร้อย แห่งเนี่ยติด top หนึ่งร้อยเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเขาจะคัดจาก top ร้อยเนี่ยให้เหลือ top ยี่สิบที่น่าลงทุนมากที่สุดนะครับ แล้วเขาก็จะวิเคราะห์แม้กระทั่งการเงินของบริษัท การซื้อขายของบริษัททุกๆ สามถึงห้า วันเลยนะ ถือว่าเป็นความถี่ที่เยอะมากๆเหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะพิสูจน์ว่า เอ ไอ จะสามารถใช้ใช้ในการวิเคราะห์เนาะ แต่เราก็ต้องดูว่าผลตอบแทนที่ลงทุนไปอะทาง เอ ไอ จะให้มากกว่า ห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่ หรือว่ามากกว่านั้นอีกนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ โปรเจกต์นี้ก็ยังไม่ได้ออกมาใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็มีการออกมาโพสต์แล้วนะครับ ในทวิตนะครับ ทวิตตัวนี้ก็ไปติดตามได้นะครับ The จี พี ที Portfolio นะครับ เขาได้อัปเดต list รายชื่อ ยี่สิบ บริษัทที่ทาง เอ ไอ ได้คัดสรรมานะ ก็ในนี้ก็ที่แน่ๆผมรู้จักอยู่เจ้าเดียวนะ Microsoft เนาะ <laughs> ในเนี้ยนะ ก็ไม่รู้ว่าในนี้มี Tesla ด้วยนะครับ อ่า แต่ตัวนี้เป็น อี ที เอฟ นะ ไม่รู้ว่าคืออะไร ถ้าใส่หุ้นน่าจะรู้จักเนาะว่าตัวนี้คือหุ้นอะไรบ้าง อันนี้คือแชทนะ คือ เอ ไอ แนะนำเนาะว่า ยี่สิบ เจ้านี้น่าลงทุนนะครับ เขาบอกว่า here this week I a peak อ่า peak ก็คือพุ่ง คาดการณ์ว่าจะพุ่งนะครับ อืม แล้วก็ inverse อ่า inverse อี ที เอฟ สามตัวนี้ อ่า เขาก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ หรือว่าไปติดตามในทวิตของเจ้าตัว The จี พี ที Portfolio ได้นะครับ ต่อมาเรามาดูข่าวเกี่ยวกับเจ้าชิบะอินุกันดีกว่า ชิบะอินุผมเข้ามาแคปไม่ทันนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านะเขานับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากปัจจุบันนะครับ ย้อนไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือมีการเผาเจ้าเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่า address นี้เป็น address ของใครนะ เผาครั้งเดียวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านชิบะอินุนะครับ แล้วก็รวบยอดกับข้างบนอีกประมาณ เจ็ด ล้านชิบะอินุนะ ก็ถือว่า burn ไปเยอะมากๆนะครับ พอณเวลานี้นับย้อนไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีแค่ ห้าพัน เอ้ย ไม่ใช่ ห้าพัน ห้า ล้าน <laughs> ห้า ล้านชิบะอินุนั่นเองครับ อัปเดตนะครับคุณลูซี่นะครับ ผมเรียกชื่อพี่ท่านว่าลูเซียตลอดเลยเนาะ ลูซี่ อ่า ลูซี่หรือลูเซียนี่แหละอ่ะ เขาบอกว่า New Shibarium Community นะครับ ให้เราเข้าไปเข้าร่วมได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Community ของ Shibarium Technology นะครับ เป็นกลุ่มสำหรับอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสาร แล้วตัวชิบะเรียมนะครับ ก็อัปเดตข่าวอยู่นั่นแหละครับ เมื่อไหร่จะเปิดตัวนะครับ ก็มีคนคอยมาข่าวหรือมาโพสต์ข่าวให้กำลังใจชาวชิบะกันอย่างต่อเนื่องนะ อย่างเช่นเจ้านี้นะครับชิปโฮเดอร์นะครับ ก็บอกว่าณตอนนี้นะ เดี๋ยวมันจะพุ่งไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ สักพักจะขึ้นไป ศูนย์จุดสี่ สักพักจะขึ้นไป สี่ ดอลลาร์นะ โอ้ แค่ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยผมก็รวยแล้วแล้ว หลายๆคนคงแบบมีตังค์แบบเยอะซื้อน่าจะซื้อ Lamborghini กันได้อะแต่ละคนนะเนาะนะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับว่าเขาอัปเดตอะไรกันบ้างนะ ก็มีทั้ง DeFi เยอะแยะทั้ง เอ็น เอฟ ที นะครับ รวมถึงข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับตัวชิบะนุนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ เพราะว่าเป็น community เนาะผมก็เพิ่งเข้ามานะครับ ในชุมชนนี้ยังมีแค่หนึ่งหมื่นคนเนาะเมื่อตอนที่ผมเข้ามานี่ หนึ่งพัน เองนะยังหลักพันอยู่นะครับ แสดงว่าเขาเพิ่งสร้างจริงๆนะครับ คุณลูเซียแชร์ก็คงไม่น่าห่วงเนาะว่ามันจะเป็นตัวทวิตปลอมนะเพราะว่ามันเป็นกลุ่มนะครับ มันไม่ใช่ตัวบุคคลเนาะโอเคครับ ต่อมาจะเป็นข่าวของคลิปหน้าปกเราเลย ก็คือตัว Kraken นะครับได้ให้สิทธิ์สำหรับผู้ที่ซื้อขายเนาะตัว Shiba Inu นะครับและ Pepe นะครับล่วงหน้านะครับอีกร้อยวันที่จะเกิดขึ้นก็คือค่าธรรมเนียม Market ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และค่าธรรมเนียมผู้รับอีกหรือว่า Tracker นะครับ Tracker อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน้อยมากๆ แทบไม่เสียสักบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้โปรโมชั่นหรือว่า give up ให้สำหรับลูกค้าเนาะก็เขาก็มีวิดีโอ Presentation ของเขานะครับ ก็จะเป็นกราฟิกนะครับ ที่บอกว่า enjoy the low free over next ร้อยวันอ่ะก็เตรียมตัวพบกับค่าใช้จ่ายฟรีที่แทบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยก็คือศูนย์จริงๆ ในอีกร้อยวันข้างหน้านะครับ หรืออีก สาม เดือนนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูข่าวเกี่ยวกับตัว Luna Classic กันดีกว่านะครับ Luna Burn Tracker นะครับนี้ก็จะมาดูกันว่า Total Burn ของ Luna Classic ทั้งหมดพุ่งไปถึง หกสิบสองจุดหนึ่งเก้า billion แล้วนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ Burn Tax หรือ burn ด้วยภาษีอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าหนึ่ง billion นะครับ แล้วก็การโอนไปยังกระเป๋าที่ตายแล้วนะครับที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด billion นั่นเองครับ โอเคครับ ต่อมาเรามาดู burn rate ใน เจ็ด วันกันบ้าง เจ็ด วันเราเผาไปถึง สองจุดสี่ศูนย์ billion นะครับ เฉลี่ยแล้ว หนึ่ง วันเราจะเผาไปมากถึง สามร้อยสี่สิบสาม ล้าน Luna Classic เลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็ยังมีการเผาอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า หนึ่ง วันที่ผ่านมาเขาเผาไปแล้วเท่าไหร่ ก็ถือว่าใกล้ๆหลัก หนึ่งร้อย ล้าน Luna Classic ต่อ หนึ่ง วันเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ายังเผากันใกล้เคียงหลักร้อยล้านนะครับ ถึงแม้จะมีการเผาที่ลดลงอย่างลดลงจากวันก่อนๆเนาะไม่นับวันที่ Binance เผาให้นะครับวันก่อนก็อยู่ที่ หกสิบ ล้าน สองร้อย ล้าน ห้าร้อย ล้านเนี่ยครับ ก็ยังอยู่ในหลัก สิบ ล้านนะครับ ยังไม่ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านต่อวันเนาะ แต่ก็ใกล้ๆแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ และตอนนี้นะครับ เจ้าตัว Ratio นะครับ ก็เพิ่มถึง สิบสี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ใกล้เข้าสู่ หนึ่ง trillion เต็มที่แล้วนะครับสำหรับยอด Staking ของ Luna Classic นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัว Proposal ดีกว่า เนื่องจากมีผู้เสนอ Proposal ตัว Burn Tax หนึ่งจุดสอง มาอีกแล้วนะครับ ยังไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำนะครับว่า หนึ่งจุดสอง ก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะครับ คุณฮาริสนะครับ ตั้งเป้าหมายที่จะปรับปรุงเส้นทางของ Luna Classic เข้าสู่ หนึ่ง ดอลลาร์โดยการเพิ่มอัตราภาษีการเผาไหม้ไปที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาบอกว่าก็เขาทำตามที่คุณเอ็ดเวิร์ดคิมเขาแนะนำในเดือนกันยาปีที่แล้ว แล้วเป็นไงล่ะครับ ปีที่แล้ว Proposal เกี่ยวกับตัวการ burn หนึ่งจุดสอง เขาก็อัปเดตใหม่แล้วนะครับ เขาบอกว่าเขาเสนอตัว Proposal หนึ่งหนึ่งห้าสี่เก้า นะครับ เขาจะจัดสรรว่าเขาจะ burn ไปทั้งหมด หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ เผาไหม้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่งเข้าสู่ระบบนิเวศเนาะ เช่นพวก Pool และ Oracle Pool ต่างๆเนาะ Community Pool อ่ะ Community Pool และ Oracle Pool นะครับ ก็ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ สิบสอง นะ ที่เขา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จริงแล้วเขาเพิ่ม burn ไปถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็พอแยกออกมาปุ๊บ อ๋อ เขาบอกว่า burn แค่ หนึ่งจุดสอง ที่จริงไม่ใช่นะครับ หนึ่งจุดห้า เลยนะ เพราะมัน burn เข้าสู่ Community Pool เนาะ อ่า ศูนย์จุดสาม และ burn ไปเลย เผาทิ้งไปเลยอีก หนึ่งจุดสอง นะครับ ล่าสุดชุมชนก็เพิ่งอัปเดตไปว่าเขาจะปรับภาษีการเผาที่ ศูนย์จุดห้า ไปหมาดๆนะครับ ก็เสียงข้างมากที่ออกมาสำหรับ Proposal ตัว หนึ่งหนึ่ง สี่ อะไรวะเนี่ยไม่ได้จำชื่อเลย ตัว หนึ่งหนึ่งสี่เก้า นะครับ ก็ถูกเตะทิ้งแน่นอนครับ ผลโหวตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาบอกว่า no with veto นะครับ ก็คือไม่เอา แล้วยึดเงินเข้ามา ยึดเงินที่ไปพัฒนานะเอาขึ้นมา ให้คนอื่นพัฒนาดีกว่า <laughs> ในขณะที่มีเพียงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สนับสนุนเขาโดยการโหวต yes นะครับ โอเค ได้ผ่าน แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่า no with veto เออ ไม่ ไม่ต้องทำแล้ว เอาเงินมา เดี๋ยวผมให้คนอื่นทำต่อ ก็ถือว่ามีความพยายามนะครับ ที่จะทำให้เจ้าตัว Luna Classic นั้น to the moon นะครับ หรือว่าทำให้เจ้าตัว supply circle เนาะ supply ในการหมุนเวียนทั้งหมดอะครับ ลดลงให้ไวที่สุด ทุกคนมีจุดประสงค์ที่ดีหมดแหละครับ แต่กระบวนการและขั้นตอนต่างๆ ก็มีแนวทางที่แตกต่างกันไป อยู่ว่าชุมชนเขาเห็นด้วยในทิศทางไหนเนาะ ทั้งอย่างคุณเอ็ดเวิร์ดคิมที่จะอัปเดตล่าสุดในวันที่ สิบสี่ ในการทดสอบการ repeg นะครับ รวมถึง เอ ไอ ก็เป็น เอ ไอ Chain เนาะ ภาพก็ออกมาแล้วว่าเขาสามารถ generate ภาพออกมาได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ รวมถึงภาพที่เอาออกมานั้นสามารถเอามาเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ด้วย แล้วก็ทุกคนสามารถนำภาพนั้นไปขายได้นั่นเอง อีกอันหนึ่งครับก็จะเป็น อ่า ยู เอส ที ซี Test Environment เนาะ ตัวนี้จะเป็นการทดสอบว่าถ้า ยู เอส ที ซี นั้นพุ่งไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้จะควรแก้ไขยังไงขึ้น ถ้ามันราคาเกินไปควรแก้ไขยังไงและราคาลดลงควรแก้ไขยังไงนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตประมาณนี้ละกันนะครับ ครับช่วงนี้ก็จะมา Update ข่าวช้าไปหน่อยนะครับ เนื่องจากผมเริ่มเข้าสู่กะเช้าเนาะหรือว่าทำงานช่วงเช้าและเลิกช่วงเย็นนะครับ เลยจำข้อมูลช้าหน่อยนะครับ ช่วงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และข่าวสารดีๆ ที่จะมาให้เพื่อนๆได้ Update กันในทุกๆวันนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกด Like กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติ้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 งนะครับ ให้กับทีมงาน WiSCARE ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ